สวัสดีครับผมอาจารย์เกษมสรรพรหมสุภานะครับจากศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ทุกช่วงวัยมยท.Ratchaburi ครับกลุ่มวิจัยนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อจะส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับในปัจจุบันเป็นโลกของข้อมูลข่าวสารนะครับการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้คนในหลากหลายวัยนะครับตั้งแต่วัยเด็กๆจนถึงวัยผู้ใหญ่จนถึงเลยไปถึงวัยผู้สูงอายุด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการออกแบบการเรียนรู้ให้เข้ากับคุณลักษณะของผู้เรียนรู้ในแต่ละช่วงวัยจึงเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จะสามารถทำให้ผู้เรียนรู้ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้และนำไปใช้ต่อได้อย่างดีที่สุดครับจุดเด่นของงานวิจัยในกลุ่มเราก็คือส่วนหนึ่งเราร่วมทำงานไปกับชุมชนนะครับหรือโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนรอบมหาวิทยาลัยและโรงเรียนชายขอบต่างๆในการพัฒนาผู้เรียนเองก็คือตัวนักเรียนแล้วก็ผู้สอนก็ตัวคุณครูด้วยขณะที่ผู้เรียนก็จะต้องใช้วิธีการอย่างหนึ่งที่จะเหมาะกับผู้เรียนนะครับผู้เรียนอาจจะมีวัยที่ยังเด็กอยู่การเรียนรู้อาจจะเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ที่สนุกสนานเรียนไปด้วยสนุกไปด้วยก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องได้ดีขึ้นขณะที่คุณครูเองซึ่งเป็นผู้ใหญ่เองอาจจะต้องใช้ทักษะในการนำเอาประสบการณ์ experience based learning นะครับเข้ามาถ่ายทอดร่วมกันอาจจะมีการสนทนากลุ่มการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนได้สามารถแชร์ประสบการณ์ร่วมกันสามารถนำแนวความคิดเหล่านั้นไปต่อยอดลงมือปฏิบัติเป็นโครงการต่างๆครับอีกงานบริการวิชาการหนึ่งนะครับก็คือการรวบรวมข้อมูลฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดในสวนผึ้งนะครับเราติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ในโรงเรียนด้วยเช่นกันแล้วก็เรารวบรวมข้อมูลจากทั้งข้อมูล database จากทางดาวเทียมจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็จากกรมควบคุมมลพิษรวมถึงเซ็นเซอร์ที่เรามีส่งกลับไปประมวลผลให้แต่ละโรงเรียนนะครับและโรงเรียนก็สามารถออกแบบป้องกันสุขภาพของนักเรียนในโรงเรียนนั้นด้วยทางกลุ่มวิจัยมีส่วนในการพัฒนาคุณลักษณะของนักศึกษามยท.Ratchaburi นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางของ Liberal Arts College ที่จะนำนักศึกษาออกไปได้เรียนรู้ปัญหาจากโลกแห่งความจริงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนตามชายขอบแถวจังหวัดราชบุรีนักศึกษาของเรามีโอกาสที่จะเข้าไปเห็นความเหลื่อมล้ำนะครับความแตกต่างกันระหว่างสภาพสังคมในแต่ละแบบนะครับโดยที่นักศึกษาเองสามารถนำเอาทักษะเหล่านั้นนะครับมาออกแบบเป็นโครงการการเสริมสร้างการเรียนรู้นะครับแล้วก็ส่งมอบกลับไปยังโรงเรียนหรือชุมชนเพื่อหวังว่าโรงเรียนและชุมชนนั้นจะเกิดการเรียนรู้และนำเอาความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเพื่อสร้างสังคมที่ดีต่อไปครับ